โครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชอันเนื่องมาจากพระราชดำริ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี อพสธ โครงการที่สร้างความเข้าใจและให้ตระหนักถึงความสำคัญของพันธุกรรมพืชต่างๆ ที่มีอยู่ในประเทศไทย ซึ่งมีการจัดทำระบบข้อมูลพันธุกรรมพืชให้แพร่หลาย สามารถสื่อถึงกันได้ทั่วประเทศ องค์การบริหารส่วนตำบลบ้านกาด ตั้งอยู่เลขที่ สิบเก้าทับหนึ่ง หมู่ที่ หนึ่ง ตำบลบ้านกาด อำเภอแม่เสรียง จังหวัดแม่ฮ่องสอน อยู่ห่างจากตัวอำเภอแม่เสรียง สาม กิโลเมตร อยู่ทางทิศเหนือของอำเภอแม่เสรียง มีเนื้อที่ประมาณ สองร้อยหกสิบ ตารางกิโลเมตร หรือคิดเป็นไร่ประมาณ หนึ่งแสนหกหมื่นสองพันห้าร้อย ไร่ จำนวนหมู่บ้านในเขตองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านกาด มีจำนวน สิบสาม หมู่บ้าน ประชากรรวมทั้งสิ้น หนึ่งหมื่นสองร้อย คน วิสัยทัศน์ ตำบลน่าอยู่ เชิดชูคุณธรรม นำชุมชนก้าวหน้า บริการสาธารณะดีเด่น เน้นเรื่องการศึกษา ชาวประชามีส่วนร่วม
ครับ นอกจากความรับผิดชอบด้านโครงสร้างพื้นฐาน อบต.บ้านกาดยังดูแลชาวบ้าน ในเรื่องการบริการสาธารณะทุกด้าน เพื่อทำให้ชาวบ้านของเรามีคุณภาพชีวิตที่ดี
องค์การบริหารส่วนตำบลบ้านกาด ได้ดำเนินโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืช อันเนื่องมาจากพระราชดำริ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี อพสธ งานฐานทรัพยากรท้องถิ่น องค์การบริหารส่วนตำบลบ้านกาด ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เป็นต้นมา โดยมีวัตถุประสงค์คือ หนึ่ง เพื่อสนองพระราชดำริ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ในการอนุรักษ์และใช้ประโยชน์พันธุกรรมพืชในท้องถิ่น สอง เพื่อสร้างจิตสำนึกให้คนในชุมชน มีความรู้ความเข้าใจและความจำเป็นเกี่ยวกับการอนุรักษ์พันธุกรรมพืช และมีส่วนร่วมในการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชตามแนวพระราชดำริ สาม เพื่อส่งเสริมอาชีพของคนในชุมชน โดยส่งเสริมการปลูกและใช้ประโยชน์พันธุกรรมพืช รวมทั้งการสร้างมูลค่าเพิ่ม สี่ เพื่อจัดทำฐานข้อมูลทรัพยากรท้องถิ่น ซึ่งมีทั้งทรัพยากรกายภาพ ทรัพยากรชีวภาพ ทรัพยากรวัฒนธรรมและภูมิปัญญาของตำบลบ้านกาด และ ห้า เพื่อจัดตั้งศูนย์อนุรักษ์และพัฒนาทรัพยากรท้องถิ่น ให้เป็นแหล่งศึกษาเรียนรู้เกี่ยวกับพันธุกรรมพืชในท้องถิ่น
ที่มาที่ไปเนี่ยครั้งแรกเลยก็คือท่านนายกท่านนายกคนเดิมนะครับ ซึ่งซึ่ง หมดวาระไปแล้วเนี่ยท่านนายกอินทร์นะครับ ท่านไป รับ รับสนองนะครับโดย ผ่านมาทางการอบรมทางของกระทรวงทรัพย์ นะฮะในเรื่องของ เกี่ยวเกี่ยวโยงที่ไปอบรมนั่นก็คือในเรื่องของ งาน ป่าชุมชนนะครับซึ่งทางบ้านแม่หานเนี่ยบ้านแม่หานคือหมู่สี่ตำบลบ้านกาดเนี่ย เป็นหมู่บ้านที่ มีป่าชุมชนแล้วก็เขาได้รับธงนะครับก็เลยไป ร่วมอบรมแล้วไปไปเจอครั้งนั้นเนี่ยที่นั่นนะครับเขาก็เลยแนะนำเสนอว่าโครงการ พันธุกรรมพืชเนี่ยเป็นโครงการที่ ที่ดีนะครับเหมาะที่จะใช้กับป่าชุมชนแล้วก็เหมาะที่จะใช้กับ ท้องถิ่นนะครับทั่วไปหลายที่นะครับซึ่งเป็นโครงการ พูดง่ายๆที่ดีครับทางนายกเขาก็เลยไปรับสนองมานะครับแล้วก็ไปได้รับเขาเรียก เข้ารับสนองเนี่ยได้รับ ใบตอบกลับนะครับจากโครงการนี้ก็เมื่อประมาณปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับ
ทั้งนี้ได้มีการแต่งตั้งคณะทำงานตามกิจกรรมต่างๆ เช่น คณะอนุกรรมการศูนย์อนุรักษ์และพัฒนาทรัพยากรตำบลบ้านกาด ซึ่งประกอบด้วยคณะทำงานต่างๆ ดังนี้ หนึ่ง คณะปกปักทรัพยากรท้องถิ่น มีหน้าที่ที่เป็นสาธารณประโยชน์ที่อยู่ในความดูแลขององค์การบริหารส่วนตำบลบ้านกาด การปกปักทรัพยากรท้องถิ่นเป็นการนำพื้นที่สาธารณประโยชน์มากำหนดขอบเขตเพื่อสำรวจทรัพยากรโดยการบอกตำแหน่งทรัพยากร ศึกษา เก็บตัวอย่าง บันทึกภาพ จัดทำทะเบียน ตลอดจนการดูแลรักษาทรัพยากรในพื้นที่ปกปักทรัพยากรท้องถิ่น สอง คณะทำงานสำรวจเก็บรวบรวมทรัพยากรท้องถิ่น มีหน้าที่ในการสำรวจเก็บรวบรวมและจัดทำฐานทรัพยากรท้องถิ่นในชุมชนเป็นการเก็บรวบรวมข้อมูลทางด้านกายภาพ ชีวภาพ รวมทั้งวัฒนธรรม และภูมิปัญญาของแต่ละท้องถิ่น ตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบัน นำมาวิเคราะห์เพื่อจัดทำเป็นระบบฐานข้อมูล สาม คณะทำงานกิจกรรมปลูกรักษาทรัพยากรท้องถิ่น มีหน้าที่ในการปลูกรักษาทรัพยากรท้องถิ่น เป็นการจัดหาและรวบรวมทรัพยากรท้องถิ่น เช่น พืช สัตว์ ชีวภาพ ภูมิปัญญา เพื่อนำมาปลูกและรักษา ติดตามการเจริญเติบโตและการเปลี่ยนแปลง สี่ คณะทำงานอนุรักษ์และใช้ประโยชน์ทรัพยากรท้องถิ่น มีหน้าที่อนุรักษ์ทรัพยากรต่างๆในท้องถิ่นที่มีโอกาสสูญพันธุ์ ส่งเสริมให้มีการฟื้นฟู บำรุงรักษา ขยายพันธุ์เพิ่มขึ้น และแจกจ่ายให้กับชุมชน ส่งเสริมการใช้ประโยชน์ทรัพยากรท้องถิ่นอย่างยั่งยืน ห้า คณะทำงานศูนย์ข้อมูลทรัพยากรท้องถิ่น มีหน้าที่บันทึกข้อมูลเพื่อลงในระบบคอมพิวเตอร์ ซึ่งมีศูนย์อนุรักษ์และพัฒนาทรัพยากรท้องถิ่น เป็นที่เก็บรวบรวมข้อมูล ทรัพยากรกายภาพ ทรัพยากรชีวภาพ และทรัพยากรวัฒนธรรมภูมิปัญญา จากคณะทำงานต่างๆ คือ คณะทำงานปกปักทรัพยากรท้องถิ่น สำรวจเก็บรวบรวมทรัพยากรท้องถิ่น ปลูกรักษาทรัพยากรท้องถิ่น อนุรักษ์และใช้ประโยชน์ทรัพยากรท้องถิ่น และข้อมูลของโรงเรียนที่เป็นสมาชิกสวนพฤกษศาสตร์ โรงเรียนอพสท ในท้องถิ่น หก คณะทำงานสนับสนุนการอนุรักษ์และจัดทำฐานทรัพยากรท้องถิ่น เป็นคณะทำงานที่จะสนับสนุนการดำเนินการฐานทรัพยากรท้องถิ่น อพสท ตำบลบ้านกาด การสร้างจิตสำนึกในการอนุรักษ์ทรัพยากรท้องถิ่น ร่วมกับงานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน โดยการสนับสนุนงบประมาณ วัสดุอุปกรณ์ จากบุคคลหรือหน่วยงาน
หลังจากนั้นนะครับเราก็มีการ ขับเคลื่อนนะครับพยายามทำเข้าชุมชนนะครับ ทำในเรื่องของ โครงการต่างๆจะว่าจะเป็นการ สินค้านะครับเป็น สินค้าหรือว่า ดูแลในเรื่องของกลุ่มอาชีพนะครับในหมู่บ้านโดยจะเน้นที่บ้านมหารแต่ตรงนี้ พื้นที่จริงๆแล้วโครงการนี้มันไม่ใช่เรื่องพืชอย่างเดียวนะครับมันเป็นเรื่องของวัฒนธรรมภูมิปัญญาอะไรต่างๆด้วยนะครับ ก็เลย ครอบคลุมทั้งตอนนี้ครอบคลุมทั้ง ทั้งตำบลสิบสามหมู่บ้านนะครับเราได้ลงสำรวจ ทรัพยากรต่างๆนะครับรวบรวมไว้นะครับซึ่งจะมีที่ศูนย์ถ่ายทอดตรงนี้นะครับ
ในห้วงเวลานับแต่องค์การบริหารส่วนตำบลบ้านกาดเข้าร่วมสนองพระราชดำริตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เป็นต้นมา ได้มีการดำเนินงานทั้งหกงานเป็นไปตามแผนการดำเนินงานฐานทรัพยากรท้องถิ่นโดยได้ดำเนินงานสะสมงานและประเมินตนเองผ่านตามมาตรฐานตัวชี้วัดของงานฐานทรัพยากรท้องถิ่นเพื่อขอรับพระราชทานป้ายสนองพระราชดำริ และผ่านการประเมินเมื่อวันที่ สิบสาม สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จากการดำเนินงานโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชอันเนื่องมาจากพระราชดำริ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี อพสท งานฐานทรัพยากรท้องถิ่น โดยองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านกาด ส่งผลให้เกิดประโยชน์ดังนี้ สามารถสนองพระราชดำริ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ผู้นำชุมชน ประชาชน นักเรียน องค์กร และหน่วยงานต่างๆในพื้นที่ มีจิตสำนึกในการอนุรักษ์ทรัพยากรที่มีอยู่ในท้องถิ่น มีส่วนร่วมในการดำเนินงาน ก่อให้เกิดเครือข่าย ความสัมพันธ์ที่ดีในการทำงานร่วมกัน ก่อให้เกิดการอนุรักษ์ทรัพยากรในท้องถิ่นให้คงอยู่ ส่งเสริมการเรียนรู้ รวมทั้งเป็นการสร้างรายได้ สู่ชุมชน นำไปสู่การพัฒนาอย่างยั่งยืน
ที่เห็นเป็นรูปธรรมก็คือ อย่างน้อยเราได้พัฒนาในในในพื้นที่ที่ว่าแล้วปกปักหรือในชุมชนที่เราไปสำรวจเราพัฒนาแล้วก็มีการต่อยอดให้เขาได้สร้างอาชีพอ่าขึ้นมีผล อย่างเงี้ยการทอผ้าเอ่ยหรืออะไรต่างๆเป็นอาชีพเสริมนะครับ และในอนาคต ก็คาดว่าบางที่อาจจะทำเป็นสถานที่ท่องเที่ยวได้อะไรอย่างเงี้ยก็นี่คือที่เป็นเป็นรูปธรรม ที่มันนามธรรมที่อาจจะไม่เห็นก็คือว่าอย่างที่ผมย้อนกลับไปเมื่อกี้ จากที่เราไม่รู้เรื่องเลยเนี่ยเจ้าที่ทุกคนเนี่ยไม่รู้เรื่องเลย กับโครงการนี้จนสุดท้ายมาได้ป้ายเนี่ย ก่อนที่จะได้ป้ายเนี่ยมันทำให้พวกเราเนี่ย จากที่ไม่รู้เนี่ยก็ก็รู้ แล้วก็มีความกว่าจะได้มันต้องสามัคคีกันอีกอีกอันก็คือว่าเป็นชื่อเสียงของ ท้องที่หรือตำบลบ้านกาศนี่เหมือนกันเพราะเราเป็น ที่เดียวของจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับก็เราก็ได้รับการเขาก็มาดูงานที่เราเยอะนะครับ แล้วเป็นการประชาสัมพันธ์แล้วก็เป็นโครงการ เนื่องมาจากพระราชดำรินะครับเราก็ ภูมิใจนะครับที่เราได้รับสนอง นะครับ